เงียบๆ แมวตัวนี้คันคนหลายบ่ค่อยนั่นดอก มื้อเช้านี่คนเฮ็ดอันนั้นมาลึงตึงตังตื่นแล่นหนี คันคนบ่หลายไคอยู่ นอนนั่น คันคนหลายแล้วเป็นลุกลี้ลุกลน ย้าน เขาละเป็นย้านๆ เขาชอบอยู่เงียบๆ อยู่เงียบๆ ใช่ไหมเสือ เสือ เสือ ชอบอยู่เงียบๆ สวัสดีค่ะ 3 ล้านดวงใจ เจ้าเสือนั่นพี่น้องเอ้ย อยู่เงียบๆ ย้านซั่นเด้ คนหลายเขาก็ย้านเขาแล่นหนีไปหาลี้ซั่นเด้ แมวตัวนี้ สวัสดีค่ะ ลุงมิตร ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงมิตร <laughs> ส่งกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงมิตร <laughs> กำลังสิหันมาถ่ายอันเจ้าเสือจักหน่อย <laughs> เอา ว่าสิถ่ายหน้าเจ้าเสือ มาถ่ายหน้าเจ้าของอีกละ ว่าสิถ่ายเสือน้อยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เสือน้อยมื้อเช้านี่ตื่นพองว่องแพงแวงอยู่ จักเป็นอิหยัง อันนี้เริ่มสงบแล้วบัดนี้ เพราะว่าช่างแอร์เขาหนีแล้วเด้ ช่างแอร์เขาหนีแล้วก็เลยอันนั่น มื้อเช้านี่เขาตื่น ขนาดเขานอนอยู่ในห้องเขาก็ยังตื่นอยู่ เสียงหยังดังต้งเต้งต้งเต้งบ่ได้เลย เขาย้าน เพราะว่าเขาเคยได้ยินเสียงคนแซวๆ แล้วเคยแล่นไล่จับเขา ตอนเขานั่นน่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง หวัดดีค่ะ คุณบ้านสวนสิงห์ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณพี่บ้านสวนสิงห์ บ่ได้ไปบ้านเจ้าจักเทื่อ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ข้อย สองบ้านข้อยก็บ่ทันผ่านอยู่ดอก สองบ้านบ่ทันผ่านอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเจ้าเสือมันนอนเฮ็ด มื้อเช้านี่คนมาหลายๆ เพิ่นย้าน เพิ่นแล่นหัวซุกหัวซุนหนี เอิ้นเสือ เสือก็ยังบ่อยากมา เทิงอยากมา เทิงย้าน ตื่นๆ กลัวๆ อยู่ ได้ไปอุ้มเอามาเอา เขาย้าน อันนี้เริ่มสงบแล้ว สะพัดช่างแอร์หนี เสียงมาลงตรงเต็ง เขาก็ตื่น เขาคิดว่าคนไล่เขาซั่นเด้ ขนาดอยู่ในห้องยังตื่นพองว่องแพงๆ อยู่ อันนี้บ่ตื่นแล้วบัดนี้ สงบจิตสงบใจแล้วบัดนี้ เขาตื่นไหม ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณบ้านสวนสิงห์ เพิ่นก็สวัสดีพี่มิตร ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณบ้านสวนสิงห์ แมวข้อยตื่นมื้อเช้านี่ คนมาหลายๆ ตื่นจอดแต่นั่น ปีนหนีขึ้นต้นไม้ต้นไหลไปพุ้น แมวก็ได้ กับปีนขึ้นเพดาน อ้าว my friend ข่อยมาทางพี้แล้ว Hello Lucy, thank you, you so much, welcome the my house Duangduean thank you, happy to see you here, thank you. มาแล้ว มาแล้ว come back แล้ว เสือน้อยนอนพักผ่อนค่ะ ย้านจอบแต่ถ้าแล่นหนีแม่เสือน้อยนี่ เอิ้นมา เทิงอยากมา เทิงอยากหนี เพิ่นนั่น เอาโตเจ้าของ ย้านเขาอุ้มหนีมันเถาะ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆ เด้อ ผู้ติดตามค่ะ บ่ได้ไปทางเลี้ยวหลายมื้อ ก็เลยสิเฮ็ดคลิปเจ้าเสือลงเลี้ยวจักหน่อยก่อน บ่ได้เฮ็ดหลายมื้อเนาะ คุณครูเพิ่นก็มาโยนเงินให้ดีดี คุณครูก็ได้ มาเข้าไลฟ์ยามใดก็มาโยนเงินให้ซุเทื่อซุเทื่อ เจ้าของก็บ่ค่อยได้ไปขึ้นปานใด มาคุมเฮ็ดแต่ยูทูบ อยากให้ยูทูบผ่านช่อง 2 ช่อง 3 ก็ได้ บ่ผ่านจักเทื่อหลาย ก็เลยมางมแต่ทางพี้ ทางพุ้นก็บ่ได้ขึ้น ว่าสิขึ้นมื้อนั้นก็เน็ตเบิด <laughs> พัก